สวัสดีครับ หน้านี้เป็น story ของ บอร์เดอร์ครับ เป็นมื้อแรกที่กำลังสิเริ่มต้นเดินทางในเส้นทางสาย YouTube นะครับผม จังใดก็ ฝากพี่ฝากน้อง สนับสนุนแหน่เด้อสนับสนุนแหน่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์หรือเบิ่งคลิปให้แหน่ก็ได้ครับ เป็นมื้อแรกๆครับผม ที่กำลังจะไปตลาดครับ สิเก็บเอาเรื่องเล่าข้างทางมานำเสนอ เรื่องเล่าที่ได้พบเจอนะครับ อาจสิเป็นเรื่องที่เคยเห็น อาจสิเป็นเรื่องที่บ่เคยเห็น แปลกแน่บ่แปลกแน่ ทั้งสาระและไร้สาระอ่า ม่วนนัวหัวแซว สิ ได้อัพลง อัพลงในช่อง YouTube เริ่มแต่มื้อนี้แหละครับผม อาจสิบ่ อาจสิบ่จวดบ่จาด มันก็แค่เป็นก้าวแรกนะครับ ของการเริ่มต้นนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ตอนนี้ออกจาก ทางไปน้ำตกคำบักไฟนะครับ ก็คือบ้านสวนเฮานะครับกำลังสิเข้าในเมืองครับ มื้อนี้สิไปตลาดในเมืองครับผม นี่แหละครับเส้นทาง จักหน่อยก็ออกถนนใหญ่ครับ ถนนนิตโยครับเส้นสกลอุดรครับผม ทางก็ดีแน่บ่ดีแน่ก็ธรรมดาครับ นี่คือก้าวแรกนะครับ สีลงยางเป็นทางการนะครับก้าวเล็กๆก้าวน้อยๆนะครับผม ก็บ่บ่เป็นหยังบ่ได้หวังยอดไลค์นะครับ หวังแค่ว่าเฮาลง ลงแล้ว มีคนเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่มักครับผม อันนี้ก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดล่ะครับ ก็สิพยายามหาหยังมาลง นะครับ นี่กำลังสิออกมาทางนะครับลาดยางเลยเพิ่นเฮ็ดใหม่ครับ อบต.พังขว้างครับผม นี่คือถนนใหญ่เลยนะครับ ถนนนิตโยนะครับซ้ายมือไป ซ้ายมือไป อุดรครับ เราต้องไปยูเทิร์นเข้าในเมืองสกลนะครับ โอเคทางโล่งครับผม รถบ่ค่อยหลายปานใดครับรถขับง่ายครับก็คือเส้นทางอุดรนะครับ นี่ครับ ถนนฝั่งละสองเลนนะครับ เส้นทาง อันนี้ก็สิไปมุ่งไปอุดรธานีครับผม แต่เขาสิยูเทิร์นบางนี้แหละครับ เข้าในเมืองสกลนครนะครับ ไปตลาดหน้าค่ายนะครับข้างบขสใหม่ครับ ตรงนี้จะเป็นยูเทิร์น ครับ บ่หนามานะครับ เพราะว่ารถบ่ค่อยมีครับรถว่างแล้วก็ ก็บ่ได้ขี่ยากปานใดครับ โอเค คลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นก้าวแรกเด้อครับยังไงก็เป็นกำลังใจ ให้แน่เด้อครับ ขอบคุณครับ